มาร้านสไตล์อิตาลีนะคะ มาดูถ้วยชามบ้านเขา อันนี้เป็นของแท้ของสไตล์อิตาลีนะคะ เขาจะมีลวดลายแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นชามใหญ่ เขาจะมีลวดลายของเขาอย่างเงี้ย อันนี้กระเบื้อง อันนี้เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ดูค่ะ อันนี้ไม้ olive นะคะ นี่ ไม้มะกอกอะค่ะ olive ของเขา อันนี้ก็ไม้มะกอก อันนี้เป็นสำหรับเป็นไม้อย่างเงี้ย เอาไปใส่น้ำซอสใส่ผักใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเขียงนี่ อันนี้มีช้อนตะหลิวอะค่ะ มีอันเล็กมีอันใหญ่ ซื้อไปแล้ว3 อัน แล้วฝั่งคนนี้เขาขายรองเท้านะคะ แล้วก็เสื้อผ้ามีเหมือนตลาดนัดบ้านเราค่ะ ลูกสาวเดินไปนู่นละ นี่ก็ร้านรองเท้าของเต็มเลย ตลาดจะราคาถูก <coughs> Gehen wir vor? กระเป๋านี่มีกระเป๋าเต็มเลย แล้วก็เสื้อผ้ากันหนาวอะไรอย่างเงี้ย อยากได้อะไรก็มาดูที่นี่มีหมดอ่ะ กระเป๋าสตางค์ใบละ6 ยูโร อันนี้3 ยูโร
Das ziehe ich zum Abendessen heute an.
เยอะ ดูหิ้วกระเป๋ากันคนละไม้คนละมือ <laughs> ซื้อไปแล้วหลายคู่เลย หลายอย่าง รองเท้า เข็มขัด นี่
Quelli sono preso io qua. Io ce l'ho di questo colore qua.
เสื้อผ้า Für dein Vater?
Ja, so pink.
Hallo. Sieht auch gut aus für ihn dann. Aber ich glaube, große hat nicht für ihn. XL.
Das sieht mir sehr nach XL aus.
Sei.
Nein, das war ein Spaß. Keine Ahnung, was das ist. S oder
มาดูตลาดนัดของอิตาลีนะคะ นี่ Sind gell für dich?
Das da sein schön.
เสื้อผ้าเต็มเลย
Kauf.
So what? เพื่อนเขาอยากได้ดู
Nicht alles, ist nicht wirklich meins, so alles so.
So
Vielleicht.
อันนี้สวย เลือกเสื้อผ้าให้เพื่อน ตัวเขาใหญ่ อันเนี้ยสวย
Mama,
Finde ich schön.
Auch so toll wie ich.
Ich glaube, die Farbe ist zu hell für mich.
Da.
Ich brauche immer so ein bisschen dunkleres.
Findest du den weißen Rock da schön? Den da?
Ja, probierte.
Komm mit. Mach bei Fuß.
เขาจะเอากระโปรงอีกแล้ว ไหนแม่ดูสิเท่าไหร่6 ยูโรเหรอ Gut. Das passt dir. Hat mit Gummi.
Aber da sind Knöpfe. Ich mag doch gar keine Knöpfe.
Ich
Außerdem denke ich, dass der mir zu groß sein wird.
Hat Hose drin? Nee.
Nein, das ist nee. Make it big.
Probier
No, I don't want.
เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วไปถ่ายให้ดูใหม่นะ คนกำลังเยอะเลย